เรามีข่าวที่ถือว่าเป็นเรื่องร้อนแรงและน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทย โดยมีข้อมูลจากแหล่งข่าววงในว่า ประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยกำลังเตรียมเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ทางการเมือง การเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตัวให้กับวงการการเมืองภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญในระดับสากลอีกด้วย การตัดสินใจและแผนการของประยุทธ์ในครั้งนี้อาจส่งผลให้ภูมิทัศน์ทางการเมืองของไทยเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง ประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นผู้นำที่มีประสบการณ์และมีความรอบคอบในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ด้วยประสบการณ์จากการเป็นนายทหารและการบริหารประเทศ ทำให้เขามีความเข้าใจในความซับซ้อนขององค์การเมืองไทยอย่างลึกซึ้ง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราได้เห็นเขาสามารถบริหารและตัดสินใจในเรื่องสำคัญหลายเรื่องได้อย่างมั่นคง การเคลื่อนไหวทางการเมืองครั้งใหม่นี้จึงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะถือเป็นจังหวะสำคัญที่อาจเปลี่ยนสมดุลทางการเมืองของประเทศ นักวิเคราะห์การเมืองหลายคนมองว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของประยุทธ์ไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อการเมืองภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย การเมืองไทยมีลักษณะเฉพาะที่มีความตึงเครียดระหว่างกลุ่มฝ่ายประชาธิปไตยและกลุ่มทหาร ประยุทธ์ซึ่งมีทั้งประสบการณ์ทางทหารและการเมือง อาจใช้โอกาสนี้เพื่อสร้างสมดุลใหม่หรือผลักดันนโยบายที่สำคัญ มีการคาดการณ์ว่าประยุทธ์อาจกำลังเตรียมสร้างพันธมิตรทางการเมืองใหม่ ซึ่งมักเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดและสร้างความตื่นเต้นทั้งในกลุ่มผู้สนับสนุนและฝ่ายตรงข้าม การคาดเดาเกี่ยวกับผลลัพธ์ขององค์การเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นสิ่งที่สื่อมวลชนและประชาชนให้ความสนใจอย่างมาก ทุกคนอยากรู้ว่าการเคลื่อนไหวของประยุทธ์ครั้งนี้จะสร้างประโยชน์หรือความท้าทายต่อการเมืองไทย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาประยุทธ์ได้แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้นำที่สามารถดำเนินกลยุทธ์และนโยบายต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพการวางแผนและการตัดสินใจของเขามักเป็นไปอย่างรอบคอบและรัดกุม การเคลื่อนไหวทางการเมืองในครั้งนี้จึงไม่น่าจะเกิดขึ้นโดยไม่วางแผนล่วงหน้า โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่การเมืองไทยเต็มไปด้วยความซับซ้อนและความท้าทาย อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวทางการเมืองครั้งใหม่นี้ก็อาจต้องเผชิญกับแรงกดดันและการต่อต้านจากฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายค้านกำลังติดตามและเตรียมตัวเพื่อรับมือกับทุกการตัดสินใจของรัฐบาล การจัดการความเสี่ยงและการวางแผนเชิงกลยุทธ์จึงเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้การเคลื่อนไหวครั้งนี้ประสบความสำเร็จ นักวิเคราะห์การเมืองหลายคนเตือนว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจส่งผลทั้งด้านบวกและด้านลบต่อเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศ หากกลยุทธ์ของประยุทธ์สำเร็จการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทย แต่หากมีข้อผิดพลาดหรือการต่อต้านรุนแรง ผลลัพธ์ก็อาจเป็นไปในทางตรงข้าม สำหรับประชาชนทั่วไปการติดตามข่าวและความเคลื่อนไหวของประยุทธ์เป็นเรื่องสำคัญ เพราะทุกการตัดสินใจของเขาส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจ สังคมและความมั่นคงของประเทศการเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังถือเป็นบททดสอบความสามารถของรัฐบาลในการบริหารจัดการความขัดแย้งและสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ การคาดการณ์ว่าใครจะได้ประโยชน์จากการเคลื่อนไหวทางการเมืองครั้งนี้ยังคงเป็นเรื่องที่นักวิเคราะห์หลายฝ่ายให้ความสนใจ บางคนมองว่าอาจเป็นโอกาสสำหรับกลุ่มสนับสนุนรัฐบาล ในขณะที่บางฝ่ายเชื่อว่าอาจเกิดความท้าทายใหม่สำหรับฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดการเคลื่อนไหวของประยุทธ์ถือเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนควรจับตา วันนี้เรามีข่าวที่ถือว่าเป็นเรื่องร้อนแรงที่สุดในวงการการเมืองไทยในช่วงเวลานี้ โดยมีข้อมูลจากแหล่งข่าววงในว่า ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยกำลังเตรียมเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ทางการเมือง การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือว่าเป็นจังหวะสำคัญที่จะส่งผลต่อทั้งเวทีการเมืองภายในประเทศ และอาจมีผลกระทบในระดับสากลด้วย ความเคลื่อนไหวของประยุทธ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นเต้นให้กับนักการเมืองและผู้สนับสนุนเท่านั้น แต่ยังทำให้ประชาชนทั่วไปต่างจับตามองว่าอนาคตขององค์การเมืองไทยจะเป็นอย่างไร ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้นำที่มีทั้งประสบการณ์ทางทหารและความชำนาญในเชิงการเมืองอย่างลึกซึ้ง การบริหารงานของเขามีทั้งความรอบคอบและการตัดสินใจที่เด็ดขาดมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศ การรักษาความมั่นคงหรือการปรับนโยบายต่างๆให้เข้ากับสถานการณ์การเคลื่อนไหวครั้งใหม่ที่เขากำลังจะทำนี้ จึงถูกมองว่าอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญขององค์การเมืองไทย นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับการสร้างพันธมิตรใหม่ในทางการเมือง หรืออาจเป็นการปรับโครงสร้างทางการเมืองภายในเพื่อให้รัฐบาลมีความมั่นคงมากขึ้น หลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณขององค์การเริ่มต้นยุคใหม่ทางการเมืองที่มีทั้งความท้าทายและโอกาส การคาดเดาและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ขององค์การเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงเป็นเรื่องที่นักการเมือง นักวิชาการและประชาชนทั่วไปให้ความสนใจอย่างมาก ประยุทธ์เป็นผู้นำที่รู้จักวางแผนอย่างรอบคอบ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นโดยไม่ได้เตรียมการล่วงหน้า ซึ่งหมายความว่าเขาอาจพิจารณาผลกระทบในทุกด้าน ทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองไม่ว่าจะเป็นการรักษาสมดุลระหว่างฝ่ายต่างๆ การจัดการกับความขัดแย้ง หรือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน การตัดสินใจแต่ละขั้นตอนจึงมีความสำคัญอย่างมาก ขณะเดียวกันการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเผชิญแรงกดดันและการต่อต้านจากฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายค้านกำลังจับตาและเตรียมพร้อมรับมือกับทุกการตัดสินใจของรัฐบาล นักวิชาการหลายคนมองว่าหากการเคลื่อนไหวครั้งนี้สำเร็จ จะสามารถสร้างความมั่นคงและความเข้มแข็งให้กับรัฐบาล แต่หากเกิดข้อผิดพลาดหรือแรงต่อต้านรุนแรง ผลลัพธ์อาจกลับกลายเป็นความท้าทายที่ยากต่อการจัดการ นอกจากเรื่องของการเมืองภายในประเทศแล้ว การเคลื่อนไหวของประยุทธ์ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย ประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรทางเศรษฐกิจต่างจับตามองอย่างใกล้ชิด การปรับท่าทีทางการเมืองหรือการวางนโยบายใหม่ของไทยอาจมีผลต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การค้าระหว่างประเทศและความร่วมมือด้านความมั่นคงการตัดสินใจในเวลานี้จึงมีความละเอียดอ่อนและซับซ้อน ประชาชนเองก็มีความคาดหวังสูงต่อการเคลื่อนไหวครั้งนี้ เพราะทุกการตัดสินใจของผู้นำประเทศส่งผลต่อชีวิตประจำวัน เศรษฐกิจการลงทุนการจ้างงานรวมถึงนโยบายสาธารณะต่างๆการเคลื่อนไหวของประยุทธ์จึงไม่ใช่เรื่องเฉพาะนักการเมืองเท่านั้น แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องจับตามอง นักวิเคราะห์บางฝ่ายมองว่าประยุทธ์อาจใช้การเคลื่อนไหวครั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับฐานสนับสนุนของเขา หรืออาจเป็นโอกาสในการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับรัฐบาล การสร้างพันธมิตรใหม่การเจรจาต่างๆ หรือการประกาศนโยบายสำคัญอาจเป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับการบริหารประเทศ แต่ในขณะเดียวกันการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยง ความขัดแย้งระหว่างฝ่ายต่างๆอาจเกิดขึ้นการจัดการกับแรงกดดันและการต่อต้านต้องทำอย่างระมัดระวัง เพราะทุกความผิดพลาดอาจสร้างผลกระทบทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นของประชาชนการลงทุนและเสถียรภาพทางสังคมจึงเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของประยุทธ์ จึงเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ทุกฝ่ายไม่สามารถมองข้ามได้ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนักวิเคราะห์หรือประชาชนทั่วไปทุกคนต่างจับตาดูว่าผลลัพธ์ขององค์การเคลื่อนไหวครั้งนี้จะเป็นอย่างไร การสร้างสมดุลการจัดการความขัดแย้งและการรักษาความมั่นคงของรัฐบาลถือเป็นเรื่องสำคัญสูงสุด สำหรับผู้ชม YouTube การติดตามความเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาด เพราะนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ทางการเมืองที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาส ทุกการตัดสินใจทุกแผนการที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อประเทศในระยะยาว การเคลื่อนไหวของประยุทธ์ครั้งนี้จึงเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทั้งประเทศต้องจับตามองอย่างใกล้ นอกจากความเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้ว สิ่งที่นักวิเคราะห์และประชาชนให้ความสนใจอย่างมากคือผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย การตัดสินใจและนโยบายของรัฐบาลมีผลต่อการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของประยุทธ์อาจทำให้นักลงทุนและภาคธุรกิจต้องปรับกลยุทธ์ หากเป็นการเคลื่อนไหวที่สร้างความมั่นคง การลงทุนอาจเพิ่มขึ้นแต่หากเกิดความไม่แน่นอนหรือความขัดแย้งภายในประเทศ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนอาจลดลง ส่งผลต่อเศรษฐกิจโดยรวม ในด้านสังคมประชาชนทั่วไปต่างเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวครั้งนี้อย่างใกล้ชิด การเคลื่อนไหวทางการเมืองของประยุทธ์อาจทำให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวางในสังคมออนไลน์และสื่อมวลชน ประชาชนบางกลุ่มอาจสนับสนุนและมองว่าเป็นการสร้างความมั่นคงให้ประเทศ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งอาจกังวลถึงความเสี่ยงหรือผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพทางการเมือง ความรู้สึกของประชาชนในช่วงนี้จึงค่อนข้างหลากหลายและซับซ้อน อีกประเด็นสำคัญคือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การเคลื่อนไหวของผู้นำไทยส่งสัญญาณไปยังประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรทางเศรษฐกิจ การสร้างเสถียรภาพทางการเมืองภายในประเทศสามารถช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของไทยในเวทีระหว่างประเทศ แต่หากเกิดความขัดแย้งหรือแรงกดดันจากฝ่ายตรงข้าม การจัดการความสัมพันธ์กับต่างประเทศก็จะซับซ้อนมากขึ้น นักวิเคราะห์บางคนยังมองว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเป็นโอกาสให้ประยุทธ์สร้างภาพลักษณ์ใหม่ ทั้งในระดับสังคมและการเมืองการประกาศนโยบายใหม่การปรับโครงสร้างรัฐบาลหรือการสร้างพันธมิตรทางการเมือง เป็นสิ่งที่อาจช่วยสร้างความเชื่อมั่นและสนับสนุนความมั่นคงให้รัฐบาล การเคลื่อนไหวในเชิงกลยุทธ์เช่นนี้มักเกิดขึ้นหลังจากการวางแผนและประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ ในทางตรงข้ามความเสี่ยงก็มีมากเช่นกันการเคลื่อนไหวทางการเมืองครั้งใหญ่ย่อมมีโอกาสที่จะเผชิญแรงต่อต้านจากฝ่ายตรงข้าม การบริหารความขัดแย้งการสื่อสารกับประชาชนและการจัดการกับแรงกดดันจึงเป็นเรื่องสำคัญ หากเกิดความผิดพลาดการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจกลายเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตึงเครียดและความไม่แน่นอนให้กับประเทศ สำหรับผู้ชม YouTube การติดตามเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาด เพราะนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ทางการเมืองที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาส ทุกการตัดสินใจของประยุทธ์อาจกำหนดทิศทางของประเทศในอนาคต ความเข้าใจและการติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดจะช่วยให้ประชาชนและผู้สนใจการเมืองสามารถประเมินสถานการณ์และเตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างรอบคอบ ท้ายที่สุดการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของประยุทธ์ จันทร์โอชาไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของการเมืองระดับสูง แต่ยังสะท้อนถึงความซับซ้อนและความเปราะบางของระบบการเมืองไทย การตัดสินใจทุกขั้นตอนส่งผลต่อเศรษฐกิจ สังคมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความมั่นคงของประชาชนการติดตามความเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ และทุกคนควรจับตาดูว่าอนาคตของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรภายหลังจากการเคลื่อนไหวครั้งนี้ สิ่งที่น่าสนใจอย่างมากคือบรรดาพรรคการเมืองและนักการเมืองทั้งหลายต่างจับตามองความเคลื่อนไหวของประยุทธ์ จันทร์โอชาอย่างใกล้ชิดเพราะการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อรัฐบาลเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในภูมิทัศน์การเมืองไทยทั้งหมด ฝ่ายตรงข้ามต่างกำลังประเมินกลยุทธ์และเตรียมการรับมือกับทุกการตัดสินใจ ในขณะเดียวกันฝ่ายสนับสนุนก็เฝ้าติดตามด้วยความตื่นเต้น เพราะนี่อาจเป็นโอกาสในการสร้างความมั่นคงและขยายอิทธิพลทางการเมือง สำหรับประชาชนทั่วไปความเคลื่อนไหวของประยุทธ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว เพราะทุกการตัดสินใจส่งผลต่อชีวิตประจำวัน เศรษฐกิจการลงทุนการจ้างงานรวมถึงนโยบายสาธารณะต่างๆตัวอย่าง เช่น หากการเคลื่อนไหวครั้งนี้นำไปสู่ความมั่นคงทางการเมือง นโยบายด้านเศรษฐกิจและสังคมอาจเดินหน้าต่อได้อย่างราบรื่น แต่หากเกิดความขัดแย้งภายในการลงทุนอาจชะลอตัวราคาหุ้นหรือค่าเงินอาจผันผวนและประชาชนอาจได้รับผลกระทบโดยตรง นอกจากนี้การเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของระบบการเมืองไทย การสร้างพันธมิตรการเจรจาและการจัดการกับฝ่ายตรงข้ามล้วนเป็นกลไกสำคัญในการดำเนินนโยบาย การวิเคราะห์กลยุทธ์ของประยุทธ์ทำให้เห็นว่าเขาอาจเน้นทั้งการสร้างความมั่นคงให้รัฐบาลและการจัดการความตึงเครียดในสังคม การเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงอำนาจ แต่เป็นการใช้กลยุทธ์อย่างรอบคอบเพื่อสร้างความสมดุลระหว่างฝ่ายต่างๆ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังประชาคมระหว่างประเทศด้วย การจัดการความมั่นคงและเสถียรภาพทางการเมืองภายในประเทศถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พันธมิตรและนักลงทุนต่างชาติมั่นใจ การเคลื่อนไหวทางการเมืองจึงไม่ใช่เรื่องเฉพาะในประเทศเท่านั้น แต่มีผลต่อภาพลักษณ์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ของรัฐบาล การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เช่นนี้ หากสามารถสื่อสารกับประชาชนได้อย่างชัดเจน จะช่วยสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นให้กับสังคม แต่หากเกิดความสับสนหรือข่าวลือที่ไม่ชัดเจน อาจทำให้เกิดความตึงเครียดหรือความไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลได้ ในภาพรวมการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเพราะนี่ไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวทางการเมืองธรรมดา แต่เป็นปรากฏการณ์ที่จะส่งผลต่อทุกภาคส่วนของสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ประชาชนนักการเมืองและนักวิเคราะห์ทุกคนต่างจับตาอย่างใกล้ชิดว่าผลลัพธ์ขององค์การเคลื่อนไหวครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ท้ายที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้อาจกำหนดทิศทางของประเทศไทยไปหลายปีข้างหน้า การติดตามและเข้าใจการเคลื่อนไหวของประยุทธ์ จันทร์โอชาจึงเป็นสิ่งสำคัญเพราะทุกการตัดสินใจทุกขั้นตอนขององค์การเคลื่อนไหวครั้งนี้ จะส่งผลต่ออนาคตของประเทศและประชาชนโดยตรง ความเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นถือเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายที่ทุกฝ่ายต้องเตรียมรับมือ